สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Tiger TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนยิงปืนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีปืนนะครับ แล้วก็ดินปืนด้วยนะครับ ดินปืนก็หาได้ในโหมดนี้นะครับ กดเข้าไปเนี่ยครับ จากนั้นคุณก็เอาฝ้ายนะครับ ง่ายๆนะครับ เนี่ยครับขาวๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีใส่กันนะครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆนะครับ แต่คุณอย่าใส่สลับกันนะครับไม่งั้นมันจะเปลี่ยน ผมขอกระสุนลูกโม่ครับ เริ่มแรกที่เราต้องใส่ก็คือดินปืนนะครับ แล้วก็ฝ้าย แล้วก็กระสุนปืนนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมายิงหมากันนะครับ เห็นไหมครับ มันยิงได้จริงๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ